สวัสดีครับ มาดูมุมมองทิศทางการเทรดน้ำมันนะครับในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด นะครับกันยายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเริ่มต้นด้วยวันจันทร์ที่แสนสดใสนะครับมาดูกันนะครับว่าวันนี้น้ำมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยเนาะพี่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าเรานะครับเริ่มเทรดในวันจันทร์นะครับเราต้องดูอะไรก่อนนะครับเราต้องดูจากใน time frame week ก่อนใช่ไหมนะครับงั้นก็มาดูกันใน time frame week เป็นเทรนอะไรนะครับใน time frame week ในการปิดแท่งเทียนของเขาและเทรนของเขาเป็นเทรนอะไรนะครับเรามาดูกันนะครับแท่งเทียน time frame week นะครับปิดเป็นสีเขียวนะครับเนื้อเทียนปิดเหนือแท่งเทียนก่อนหน้าได้นะครับแล้วก็ถ้าเราดูกันจริงๆนะครับตรงนี้จะมีความลังเลนิดนึงเนาะเพราะว่าเราจะเห็นว่าเนื้อเทียนนะครับอยู่ตรงกลางนะครับมีไส้บนไส้ล่างที่เท่าๆกันนะครับเลยทำให้เกิดการพักตัวนะครับนี่พักตัวก็คือแท่งเนื้อเทียนตรงกลางเลยเนาะนะครับต่อมานะครับเราก็มาดูเทรนนะครับเทรนใน time frame week เป็นเทรนอะไรเทรนใน time frame week เป็นเทรนขาขึ้นนะ uptrend แบบ swing low swing high ยกตัวสูงขึ้นนะครับแบบนี้เลยนะครับก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อเนาะซึ่งเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าถ้าเขาจะปรับตัวขึ้นต่อสามารถปรับตัวขึ้นได้ถึงไหนบ้างนะครับเราก็มาดูนะครับตรงนี้จะมี supply zone หนึ่งนะครับที่ส่งมาทำ new low เนาะส่งมาทำ new low อีกครั้งหนึ่งนะครับกรอบราคาที่ไม่ได้นะครับจะอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดศูนย์หนึ่ง นะครับถ้าเป็นกรอบ sell นะครับส่วนจุด buy นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ demand zone ตรงนี้ยังคงน่าสนใจอยู่นะครับเพราะว่าราคายังไม่ปรับตัวลงมาถึงเนาะนะครับแต่ว่าถ้าการที่เราปรับตัวลงมาถึงตรงนี้นะครับถ้าจะเก็บที่ new high ก็อาจจะต้องดูอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นมาแค่นี้แล้วก็ปรับตัวลงอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะมารับ demand zone ล่างแล้วค่อยปรับตัวขึ้นก็เป็นได้เช่นกันนะครับสำหรับมุมมองน้ำมันใน time frame week เนาะนะครับต่อมานะครับใน time frame day นะครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับแท่งเทียน time frame day ปิดเขียวนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับมีการปิดเขียวแบบพักตัวข้างด้วยเช่นกันนะครับจะสังเกตเห็นว่าใน week ที่ผ่านมานะครับมีการพักตัวข้าง นานเหมือนกันนะนะครับนานเหมือนกันนะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะแต่ว่าถ้ามองในมุมมองมุมมองหน้าเทรดที่ได้เปรียบนะครับตอนนี้หน้าเทรด buy ยังคงได้เปรียบอยู่นะครับเพราะว่ากราฟยังคงเป็น uptrend trend ขาขึ้นเนาะใน time frame day นะครับก็มี demand zone ที่สร้างราคาไว้เช่นกันนะครับก็คือก่อนหน้านี้นะครับเราจะเห็นว่ามีการทำแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นนะครับเราก็มาหาสัดส่วนที่น้องเขามีการปรับตัวย่อมาถึงกันแล้วกันนะครับจุดนี้นะครับก็กราฟ Fibo เลยก็ หกสิบเอ็ดจุดแปด จุดนี้น่าสนใจหนึ่งจุดนะนะครับ แปดสิบเอ็ดจุดห้าแปด นะจะเป็นจุดแรกที่น่าสนใจนะครับสำหรับใน time frame day เนาะส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับ เจ็ดสิบเก้าจุดแปดสอง จุดนี้ก็น่าสนใจนะครับตรงตามค่า Fibo ที่เขาชอบใช้เนาะก็คือ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับก็เนี่ยถ้าราคาลงมาณสองจุดนี้นะครับเรายังคงสามารถพิจารณาเข้าเทรดกันได้ นะครับ เดี๋ยวเราก็มารอดูหน้างานในอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยนะใน time frame day จุดนี้น่าสนใจและสวยมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าราคาใน time frame day เนี่ยมีการสร้าง rally base rally หรือว่ามีการสร้างโซนทิ้งไว้ให้เราดูด้วย เออ นะครับเราก็จะเป็นจุดจุดนี้ สอง จุดที่น่าสนใจนะ ส่วนปัจจุบันราคาติดอะไรอยู่นะครับ ไมค์ก็มาลองตีดูตรงนี้จะเห็นว่ามีแนว throwback เนาะ ราคาพยายามยืนเหนือแนว throwback ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าเขาจะสามารถหลุดได้ไหม ถ้าหลุดแนว throwback ตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเราจะ sell นะครับ ถ้าเราจะ sell จริงๆนะครับ เดี๋ยวไหมถ้ามีการส่งสัญญาณจริงนะไหม อาจจะ ให้พี่ๆพิจารณาลดความเสี่ยงกันนะครับ เพราะว่าในการ sell ตรงนี้ครับ เรามาลองดูมุมมองน้ำมันเนาะ เพราะว่าตรงเนี้ยราคาก็ใกล้ติด supply zone ของ time frame ใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเขาก็ติดแนว throwback ด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าแรงซื้อเขาเยอะเขาก็อาจจะติดแนว throwback แล้วปรับตัวขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเนาะ ถ้าปรับตัวขึ้นไปอีกรอบหนึ่งแบบเนี้ย เราอาจจะได้ย่อ buy ขึ้นไปแทนนะครับ ย่อ buy ขึ้นไปถึง เก้าสิบสองจุดศูนย์สอง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมุมมองน้ำมันนะครับสำหรับมุมมองน้ำมันเนาะก็เดี๋ยวเราอาจจะมาติดตามหน้างานกันนะครับใน time frame day นะย้อนมาใน time frame เอช สี่ ครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับใน time frame เอช สี่ ตอนนี้นี่อย่างที่บอกเลยนะครับ ราคาเริ่มทำการบีบตัวนะครับ ตอนนี้จะยกก็ไม่ยกนะครับ เริ่มทำการบีบตัวนะ ถ้าราคาหลุดตรงนี้ได้เนาะนะครับ มันก็จะเกิด คิว เอ็ม sell เนาะนะครับ มีการเกิดการเสียสวิงนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวไม้จะลองดูนะครับ แล้วก็รอพิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าใน time frame เล็กมี คิว เอ็ม sell ใน time frame เอช หนึ่ง อีกรอบไหม ถ้ามีจุดนี้นะครับ เราจะพิจารณาเข้าเทรด sell กันนะครับ ส่วน demand zone ของ time frame เอช สี่ ที่น่าสนใจมีจุดไหนบ้างนะครับ demand zone ของ time frame เอช สี่ ที่เห็นนะครับ ที่เห็นนะ ตรงนี้นะใน time frame เอช สี่ เดี๋ยวเราจะตีไว้เป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ จะได้แตกต่างกับ time frame day เนาะนะครับใน time frame เอช สี่ มีตรงนี้เป็น demand zone นะครับ แต่ว่าไม่มีแนว throwback แล้วก็มีตรงนี้นะครับ จุดโซนล่างเนี่ยสวยนะครับ โซนล่างยังคนสวยอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ เพราะว่าไม้มองว่าเออวันนี้ราคาก็อาจจะลงมาปรับตัวใช้ demand zone แล้วค่อยปรับตัวขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นในระหว่างทางเนี่ยครับ ถ้ามี คิว เอ็ม sell ให้เราเล่นนะครับ สามารถพิจารณาเข้าเล่นได้เนาะ ซึ่งอันนี้เป็นมุมมองของ time frame เอช สี่ time frame day แล้วก็ time frame week นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ซึ่งวันจันทร์เนี่ยกราฟอาจจะวิ่งน้อยนะครับ ก็เอามุมมองของ time frame ใหญ่ไปก่อนละกันนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมุมมองการเทรดน้ำมันนะฮะวันนี้ไม่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ และการพยากรณ์มุมมองน้ำมันในวันนี้ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ เอ็กซ์ ที บี มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง เอ็กซ์ ที บี เท่านั้นค่ะ